พวกยาออกฤทธิ์แล้วสินะ
ปากกันหน่อยได้ไหม
ท่านหยุดได้ไหมอ่ะข้าจะไปตามทางของข้า
โอ้มันอันตรายอ่ะ
อะไรอันตรายอ่ะ
ขวาไหนอ่ะ
มีแต่พวกโจรป่า ตรงเนี้ย
เจ้าดูอันตรายกว่าพวกโจรป่าอีกตอนเนี้ยแต่ข้ารู้สึกคุ้นเสียงของท่านมากเลย
โอ้โหท่านรู้สึกเสียงอย่างนั้นเหรอฉันเป็นสามีของเจ้าไงเจ้ารู้หรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
ไปสิ
มาเดี๋ยวนี้อ่ะ
โอ้ยฉันไปให้สามีของฉันไม่เป็นอย่างนี้หรอก
สามีของฉันอะไรนะท่านพูดอะไร
เอ้ยภรรยาของฉันอ่ะฉันพูดผิดอ่ะ
อ๋อนั่นไง
เออ
เดินเข้าไปข้างใน เอาละปากรำกันเล่นเพื่อนรบกวนถอดหมวกถอดเสื้อด้วย
โอ้
ไม่หญิงไม่ต้อง เดินเข้าไปดูหน้าหม้ออันนั้น
สหายแฟรงค์ข้าล่ะ
คอแห้งหรือเปล่าล่ะคุณเคส
เออ นิดหน่อยนะ
เดี๋ยวจะมีน้ำดีๆให้
เอาละ นี่คือคำทำนายของแม่หมอขีนู ว่าวันนี้จะมีผู้หญิง ขึ้นมา สักการะ ไม่ถือว่าสังเวย เอาละทุกคน กล้องทองที่45
ทำยังไงวะ ทำยังไงน้องค่ะ
F6 กล้องทองนะ
ทีเด็ดไรครับวันนี้
โอ้ได้เลย
เธอก็ทำด้วยสิ
ข้าต้องทำด้วยเหรอ
ชัดเจน
ถ้าไม่ทำฉันกลัวว่าเจ้าป่าเจ้าเขามันจะโกรธนะ
ที่เด็ดอะไร
นิ้ว
ว่า
นิ้วท่านแทงหัวข้านะ
สูงคู่ไฟเกียร์
เปลี่ยนกันไปหรือเปล่า
บอลไอแลนด์
ไม่เป็นไร
ฉันจะเหยียบให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนไหนผมไม่รู้
ข้าชอบแบบพิชิต
สูงคู่ไฟเกียร์
จากคำทำ
ไฟเกียร์เลยยาวิดอะ
แด่เจ้าป่าเจ้าเขา วันนี้เรามาสิ้นสังเวย หญิงพรหมจรรย์คนนี้ชื่อว่าอะไร
พูดชื่อออกไป
เคส โอ้ปีเจ้าอายุได้เท่าไหร่แล้ว
20นะ
20 ปี โอ้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี ก่อนที่พิธีจะเริ่ม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามเอามือลง ไม่งั้นจะถือว่าประเพณี นี้ทำให้มันไม่ศักดิ์สิทธิ์ใครทำไม่ศักดิ์สิทธิ์คนนั้นจะต้องโดน ประหาร ทุกคนพูดตามฉัน ในวันที่พระเจ้าที่แท้จริงร่วงหล่น
ผมให้ทีเด็ดหนึ่ง
ในวันที่พระเจ้าแท้จริงร่วงหล่น
มานะครับ
ความโกรธเกรี้ยวเป็นดังปัญญาอันปราดเปรื่อง
ความโกรธเกรี้ยวเป็น
ความโกรธเกรี้ยวเป็นลูกผู้ชาย
อะไรนะ
ที่แกลบหลู่ได้ยังไง
ลบดูนะ
เออข้าไม่ได้ลบหลู่อะข้า
เอาใหม่ตั้งแต่ต้นเลย
ขออีกรอบได้หรือเปล่าอะ
ข้าเคยดูดแล้วข้ามีติได้นะท่าน
ในวันที่พระเจ้าที่แท้จริงร่วงหล่น
ในวันที่พระเจ้าแท้จริงร่วงหล่น
ความโกรธเป็นดังปัญญา
ความโกรธเป็นดังปัญญา
อันปราดเปรื่อง
อันปราดเปรื่อง
ทะเลสีเลือดที่เราใฝ่หา
ทะเลสีเลือดที่เราใฝ่หา
การช่วงชิงดินทาดุจอาภา
การช่วงชิงนินทาดุจอาภา
เผ่ามายาจะกลับมาครองบัลลังก์
เผ่ามายาจะกลับมาครองบัลลังก์
เอาละเอามือลงได้ ให้หญิงยืนมาหน้าหม้อตรงนี้แล้วก็
ไปเตรียมของมาก่อน
ยืนหน้าหม้อตรงนี้ก่อน พยายามเข้ามาใกล้ๆไม่ต้องกลัว ใกล้ๆหม้อ
กลัวสิไม่กลัวสิแปลกอ่ะ ข้าไม่มีสิทธิ์จะถามคำถามอะไรเลยหรือไงอ่ะ
อยากถามอะไร
ข้าอยากจะถามว่าการสักการะบูชานี้มีไว้เพื่ออะไร แล้ว
เพื่อสักการะบูชาไง
สักการะบูชาใครอ่ะ
คนขาวอย่างเจ้าไม่รู้หรอก พูดไปก็ไม่รู้
ในเมื่อพวกข้าไม่รู้เจ้าก็
ถ้าเมื่อวานแมนซิลั่นอีกเม็ดนะพร้อมลั่นให้เลยพี่
โอ้ขอบคุณครับ
อธิบายแทน
ขอบคุณครับ
ท่านบอกว่าท่านจะไม่ทำอะไรข้าถ้าท่านอยากจะผิดคำพูดกับคนเขาที่ต่ำต้อยท่านก็ทำดูสิ
โอ้
ใจเย็นเดี๋ยวฉันเป็นคนลงมือเอง
เอาละเลิกถามคำถามไร้สาระได้แล้ว ยกมือไปข้างหน้าชี้มือไปที่หม้อ
ถอดถุงมือก่อน
โอ้ถอดถุงมือก่อน เธอจะไม่เจ็บปวดจะไม่เป็นอะไรเลยเราขอแค่เลือดผู้หญิงบริสุทธิ์แค่2-3
ขอให้ไว้ใจพวกเรา
ใช่ ถ้าเธอขัดขืนมันอาจจะ เลวร้ายลงไปกว่านี้
มันถือเป็นเกียรตินะเพราะมีดเล่มนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะในโลกใบนี้
ถือเป็นเกียรติ
มีดนี้สำหรับทำพิธีนี้เท่านั้น
ยื่นมือ เอาละกรีดนิ้วเขาให้เลือดไหลลงไปตรงหม้อ
หมายถึงแค่กรีดเฉยๆไม่ใช่ตัดนิ้วข้าใช่ไหมอ่ะ
กรีดนิ้ว
ไม่ใช่ตัด
โอ้ฉันจะรอฟังในตรงนี้ ถ้าไม่มีเสียงแสดงว่าเลือดไม่เข้าเลือด ต้องกรีดลึกลงไปอีก
ข้าไม่อยากให้เห็นภาพนะทุกคนหันหลังด้วยนะ
โอ๊ย
แค่นี้หรือ
เรียบ ลึกพอแล้วนะท่าน
ฉันว่าเลือดยังไม่พอ
ขออีกข้าง
เสียงร้องมันน้อยเกินนะ
ยังไม่พออย่างนั้นเหรอ
เปลี่ยนนิ้ว
ให้
นิ้วด้านขาอีกนิ้วหนึ่ง
ตาย
อีกนิ้วหนึ่ง
เอาละยื่นมาใหม่ นั่นแหละกั้นปากไว้ยื่นมาใหม่
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แต่ร้องก็ดีนะข้าว่ะ
ดูเขาทำกัน
เจ้าไม่เจ็บเลยเหรอ
ใจเย็นสิ
เอากรีด
ข้า เจ็บแต่ข้าต้องร้องด้วยหรือไงอ่ะ
ต้องร้อง
เขาเม้มปากอยู่เขาเม้มปากอยู่น่ะ
เป็นว่าเลือดไม่พอเอาอีกนิ้วหนึ่งจะครบหน้านิ้วแล้วอีกนิด
โอ้โห เอานิ้วฝั่งนู้นก็แล้วกัน ไอ้ตาย
รอบนี้ขอร้องให้ตัวเทพได้ยินหน่อยนะ
โอ้ยเทพไม่ได้ยิน
อ้าวตัวเทพของท่านต้องได้ยินเสียงคนเจ็บปวดข้าว่ามันก็แปลกมากแล้วล่ะ
เอาให้มันลั่นพื้นป่าไปเลยนะ
เรา เร็วๆจะได้จบพิธีสักทีอ่ะ อ้าวกรีด
โอ๊ย
พอแล้ว
โอเค
ไหนวะ
เห็นหรือเปล่าเลือดตรงอ่างเนี่ย ฉันว่าน่าจะท่วมแล้วนะ
โว้แบบนี้ที่ถึงจะครบพิธีนะ
ก็บอกแล้ว มันไม่เจ็บใช่ไหมแม่หญิง
โอเคปล่อยให้เขาทำพิธีแล้วเราก็ไปส่งแม่นาง
เดี๋ยวสิเขายังไม่ได้ดื่มอะไรเลย
ข้าดื่มด้วยได้หรือไม่อ่ะ
แสบนิดหน่อยนะแม่หญิง อย่างที่บอกเหมือนมดกัดเลยใช่ไหม ดื่มอะไรซะหน่อยสิจากพ่อหมอเรา
เอาละ ต้องดื่มนี่ให้หมดขวดแล้วเราจะปล่อยเธอไป ดื่มซะ
โอ้โหเชี่ยน่ากลัวว่ะ
ดื่มสิ
ไม่ต้องกั้นใจ รสชาติมันดีอยู่
ใช่รสชาติเลือดของตัวเองไงเรา น้ำแก้วนี้น้ำขวดนี้ทำให้เจ้าลืมเลือนสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้เธอจำได้แค่ ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา ว่าปิติ ไม่รู้ว่าเรามาทำอะไรกัน จำไม่ได้จำหน้าใครไม่ได้ทั้งสิ้น
รวมถึงข้าด้วยหรือไม่อ่ะเขาจะจำไม่ได้หรือเปล่า
เขาจำใครไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลย
จำทางมาไม่ได้ด้วยแค่รู้ว่าเคยขึ้นเขากับใครสักคน แล้วก็กลับไปอย่างสันติภาพใช้ชีวิตอย่าง
เดี๋ยวยาจะออกฤทธิ์ก็ต่อเมื่อเธอออกจากพื้นที่ไปสักพักหนึ่ง
ใช่
จะปากดำต้องกินด้วยหรือเปล่า
โอ้ข้าไม่เอา
แกอยากลืมหรือเปล่า
โอ้ข้าไม่อยากลืม
ข้าไม่อยากอ่ะ
โอเค
โอเคงั้นแกสองคนก็พานางลงเขา
ได้เลยท่าน
พาเขากลับไป
ใช่ เส้นทางที่กำลังวิ่งลงเขานางก็จะค่อยๆลืมลืมไปก่อนลืม จนกว่าจะถึงพวกนางแล้วก็จำอะไรไม่ได้
ข้าจะพาไป งั้น
กว่าจะคุยรู้เรื่องก็ไปถึงเมืองนู่นแล้ว
โอ้ได้เลยท่านข้าขอตัวนะ เฮ้ยตามข้ามา
ลาก่อนแม่หญิง
ลาก่อนขอบคุณสำหรับเลือด
แล้วข้าก็ไม่รู้ว่าท่าน ทำเรื่องนี้
ท่านม้าข้าตายเลยนะท่าน
บอกยังไง
แกเดินตามมาน่ะ
ตามคำทำนายน่ะพวกฉันมันก็เป็นคนแบบนี้
ท่านสัญญากับข้าแล้วนะท่านชนเผ่า
คำทำนาย
ได้เลยได้เลย
ท่านดูแล
สามคน
ลูกากูเอ็มบาบูนให้ดีด้วยล่ะ
ท่านหญิง
เอาละที่ไปบอกเรศให้นะ
โอ้ขอบคุณท่าน
ยังไงเดี๋ยวเธอก็ลืมอยู่ดีไม่ต้องรู้สาเหตุหรอก
ท่านหญิงขึ้นหมามาเลยอ่ะท่านน่าจะลืมแล้วอ่ะ ท่านขึ้นหมามาสิ
มาใครก็ได้นะขึ้นไปเถอะ
หมานี่อ่ะข้าจะลงไปเลยอ่ะ
ท่านชนเผ่าข้าไม่มีม้าเลยล่ะ
แล้วเราจะไปไหน
อ๋อเขาไม่มีม้าเหรอ
เขากลับ
ไม่มีม้าเหรอ
เอาโอเคไงแล้วก็ทางเดียวกันนะเอา
ไปด้วย
เลย ม้าตัวไหนก็ได้นะ
ไป
เอาโอเคไป
เสียงเจ้าข้าได้ยินเป็นเสียงดาวบ้านร้อนอ่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวลงพอถึงนี่
พวกนี้ชนเผ่ารุ่นแรกเลิกไปเพิ่งกลับมาเล่นใหม่
อ๋อใช่เหรอ ใช่เหรอพวกนี้ชนเผ่ารุ่นแรก คนดูรู้ได้ไงว่าชนเผ่า
ค่อยๆควบระวังตก
พวกนี้เป็นรุ่นแรกเลยเหรอครับ พิธีนี้น่าจะศักดิ์สิทธิ์น่าดูอ่ะ
ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
เจ้าเคยทำหรือเปล่าบ้านร้อน
เคยทำมาแล้วน่ะ
และแกจำได้หรือเปล่า
ฉันเป็นวาปิติฉันทำได้
โอ้แล้วน้องข้าล่ะ ที่ชื่อ สกูปปี้
ฉันยังไม่เจอเขาเลยนะ
น้องข้าที่อยู่วาปิติ ที่ชื่อสกูปปี้เขานิสัยเป็นยังไงอ่ะ
ฉันจำชื่อใครไม่ค่อยได้เลย
โอ้
คนเยอะ
ท่านดาวว่านอนท่านจำได้หรือเปล่า
จำได้
เขาชื่ออะไรหรือ
ใครนะ
พ่อท่านนะพ่อ
พ่อ
ฮะ
แล้วแม่อะ
ฮะ
แล้วท่านล่ะ
ฮะ
แล้วปู่ท่านล่ะ
ฮะ
แล้วย่าท่านล่ะ
เยอะ
โอ้
ไป
เยอะไป เยอะไป
ท่านฮะท่านนี่ชอบท่านจริงๆนะ
โอ้
เฮ้ยพวกแกก็อย่าพูดอะไรนะเก็บเอาไว้ในใจ
ชอบฉันเลยเหรอ
อย่าพูดอะไร เก็บความลับนี้ไว้
น่าจะใกล้ออกฤทธิ์แล้วนะ เอา
เรียบร้อย
เอาตัวมาส่งแล้ว
ปลอดภัยอะ
เบลอนิดหน่อย
เอาแม่หญิง เป็นไงบ้างไปเที่ยวสนุก
พวกท่านพี่ข้าไปไหนอ่ะ
ต้องเจ็บตรงไหนไหม
คงแกถลอกนิดหน่อยนะ
โอ้ข้าไม่เป็นไรมาน่ะท่านหญิงขึ้นมาข้ามาเลยอ่ะ
โอ้ท่านเขาเป็นคนแถวเนี้ยเขา
เฮ้ยแกลงไป น้องข้าจะต้องไปส่งเขาข้ารับปากแล้วครับเขาข้าพาเขามาข้าต้องพาไปปลอดที่ปลอดภัย
เจ้าทำอะไรทำไม
ไม่มีอะไรอ่ะ
พอดีเราล้มม้ากันนิดหน่อยนะ
ใช่นะอาจจะจูบฉันว่ากลับไปที่มือเขาน่าจะหาย
พันแผลให้เธอหน่อยเพราะฉันผสมพยาบาลเบื้องต้นไปนิดเดียว
ใช่พานางไปส่งที่เมืองน่าจะ
อย่าลืมมาผ้าพันพื้ไป
ได้ท่านขอบคุณพวกท่านมากข้าจะไปส่งงอนคาราปากพวกนางไว้
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันนะท่าน
จะดูแลให้ดี
เขาไม่รู้เรื่องหรอก
เอาไว้เจอ
ฮัลโหลท่านขึ้นม้าข้ามา
จะสลึมสลืออยู่นิดหน่อยนะ
ท่านหญิง
ใช่
ท่านได้ยินข้าหรือเปล่า ก็รู้แล้วก็
ข้าได้ยิน
เฮ้ยลงไปใครจะไปส่งเขาถึงที่อ่ะ
ข้าไม่มีม้ากลับเลยนะท่านปากคำ
เดี๋ยวก็นั่งอ่ะขี่นั่งอ่ะท่านอื่นอ่ะท่านหญิง
รับรู้
ชื่อเคสอ่ะขึ้นม้าข้ามาเลยอ่ะ
ครับ ป้า
ไปไอ้แกขึ้นกับแฟรงค์อ่ะ
ข้าไปด้วยนะท่าน
เดี๋ยวฟังฉันนะทุกคนฟังฉันนะเราต้องรีบออกนะไม่อย่างนั้นจะโดนฟ้าผ่าจากนี้
ทำบุญตั้งแต่ได้เนาะ
เดี๋ยวจะดูแลให้อย่างดี
โอ้ได้เลยอ่ะ
เดินทางปลอดภัยจะ
ได้เลยอ่ะเอ้ยสกูปปี้นี่นะ เจ้าฟังฉันนะฉันเป็นแฟนของเจ้านะ เจ้าจำได้หรือเปล่า เจ้าอาจจะลืมอ่ะถ้าท่านลืมแล้วโปรดฟังไว้ว่าข้ารักท่านมากอ่ะ รักมากจนข้าจะเป็นแทนเจ้าได้อ่ะถ้าเจ้าจำความได้
อะไรเพ้อเจอได้หรือเปล่าเงิน50,000ข้าก็ไม่ได้ถึงต้องเอาข้าไปทำอะไรก็ไม่รู้
เจ้าจำได้ด้วยหรือ
ตอนนี้ข้ายังไม่ลืมเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ลืมสิว่ายามันออกฤทธิ์ที่หลัง
โอ้โห เดี๋ยวก่อนยาจะออกฤทธิ์เจ้าจงจำไว้ว่าข้าเป็นแฟนของเจ้านะ
ท่านเลิกเพี้ยนได้หรือเปล่าแล้วไหนเงิน50,000ของข้าล่ะ สรุปท่านก็เป็นคนขี้โกหกอย่างนั้นสินะ
คนป่าพาฉันหลงป่าท่านพี่ ฉันยังโมโห
ฉันก็หลงทางเหมือนกันนะเดี๋ยวฉันขอดูใหม่ ไปทางไหนอ่ะน้องค่ะโอ้น้ำหน่อยโอ้แต่กูปี
ไหนพวกพี่จะไปไหน
วาเลนไทน์อ่ะไปวาเลนไทน์ก่อนอ่ะ
วาเลนไทน์ ทางนี้สิ
ข้าโต๊ะข้าหายของข้าล่ะ
เขานำไปวาเลนไทน์แล้วอ่ะ ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าก็ได้ไม่ต้องห่วงอ่ะเงิน50,000 เหรียญอ่ะแต่เขาก็น่าจะนำมาให้แม่หมออ่ะ ท่านอย่าลืมแล้วกันอ่ะความรักของเราอ่ะ
ท่านพูดถึงอะไรอ่ะ
ข้าไม่รู้อ่ะเสียงฟ้าร้องข้ารักเจ้าข้ารักเจ้าได้ยินหรือเปล่าอ่ะ
ไปทางขวาน่ะท่านพี่
ได้ยินหรือเปล่าว่าข้ารักเจ้า
ท่านพูดถึงอะไรข้าไม่เข้าใจแล้ว ทำไมข้ามาอยู่กับท่านอ่ะ
โอ้ยาออกฤทธิ์ โอ้ยาออกฤทธิ์แล้วเสีย
ปากกันหน่อยได้ไหม
ท่านหยุดได้ไหมอ่ะข้าจะไปตามทางของข้า
โอ้มันอันตรายอ่ะ
เดินไปทางขวาเลย
อะไรอันตรายอ่ะ
ขวาไหนอ่ะ
มีแต่พวกโจรป่า ตรงเนี้ย
เจ้าดูอันตรายกว่าพวกโจรป่าอีกตอนเนี้ย
โอ้ข้าไม่น่ากลัวอย่างที่ท่านคิดหรอก
แต่ข้ารู้สึกคุ้นเสียงของท่านมากเลย
โอ้โหท่านรู้สึกเสียงอย่างนั้นเหรอฉันเป็นสามีของเจ้าไงเจ้ารู้หรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
ไปสิ
มาเดี๋ยวนี้อ่ะ
โอ้ยฉันไปให้ สามีของฉันไม่เป็นอย่างนี้หรอก
สามีของฉันอะไรนะท่านพูดอะไร
เอ้ยภรรยาของฉันอ่ะฉันพูดผิดอ่ะ มันต้องห่วงอ่ะ
นี่แล้วข้ามาอยู่กับพวกท่านได้ยังไงอ่ะ
ข้าก็บอกว่า ข้าเป็นสามีเจ้า เอ้ยฉันเป็นสามีท่านเนี่ย
ไม่ข้าไม่มีสามีอ่ะท่านปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้อ่ะ
ท่านอาจจำอะไรไม่ได้อ่ะข้าจะไปส่งเจ้าวาเลนไทน์อ่ะไปรักษาที่หมอใหญ่อ่ะ ข้าคือ
เอาหมอเขาใหญ่นะ
ข้าคือภรรยาของท่าน เอ้ยเจ้าคือภรรยาของข้าข้าคือสามีของท่านเจ้าจำไว้แค่นั้นพอ ได้ยินหรือเปล่า
เรื่องนี้ฉันจำได้อะ
จำไว้แค่นั้นพอนะ มึงว่าเขาจำได้ไหมเนี่ยคนดู แม่นางจำได้หรือเปล่าอ่ะ เนี่ยบ้านของเรา
จำได้หรือเปล่าอะไรอ่ะ
นี่บ้านของเราหลังแรกนะ
เจ้าหยุด นี่ข้าจะเดินทางไปเองอ่ะ
โอ้ท่านอย่าเพิ่งไปอ่ะ อันนี้บ้านของเราท่านจำได้หรือเปล่าอ่ะ
นี่ข้าไม่มีสามีอะไรทั้งนั้นนะท่านเลิก
ท่านจะทิ้งข้า
ท่านสติไม่ดีหรือเปล่าน่ะ
ท่านจะทิ้งข้าไปอย่างนี้จริงๆเหรอ
ท่านเสียงคุ้นมากอ่ะเหมือนคนที่เคยไถ่เงินข้าเลย
ข้าไม่เคยอ่ะ ข้าคือสามีของท่านอ่ะ
อ๋อท่านสินะที่เคยไถ่เงินข้าแล้วก็ให้ม้าข้าด้วยอ่ะ
โอ้โห ข้าไม่เคยอ่ะ
แต่ม้าแค่นั้นมันไม่ได้แปลว่าท่านจะซื้อตัวข้าได้หรอกนะหรือจะเป็นสามีข้าได้
โอ้โหข้าไม่เคยซื้อตัวท่านอ่ะ แต่ข้าจะบอกท่านว่าอย่างนี้ว่าข้าน่ะคือสามีของท่านนะ
ไม่ใช่อ่ะข้าไม่มีสามีอ่ะ
ท่านมีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
โอ้ท่านลืมท่านจะปล่อยข้าไว้อยู่ตรงนี้กันแล้วแต่ของท่าน
ใช่ท่านปล่อยโดนหมาป่ากินไปเลยอ่ะ
โอ้โห ไม่มีใครเอากูสักบาท โอ้โห โอ้โห โอ้ สุดท้ายก็ <laughs> ฉวยโอกาสไม่ได้ โอ้ ทั้งเขาลืมจริงไหมเนี่ยถ้าเขาลืมหมดทุกอย่าง เฮียเขาไม่เอากูเหรอ มึงรู้ได้ไงว่าเขาไม่เอาผม